ลุงแดงลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดง ใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดง นี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่สวนสามสอ ซึ่งก็หมายถึงสะอาดสว่างและก็สงบที่นี่เป็นที่ตั้งของศาลาพุทธพิทยาจารย์ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายท่านอาจจะไปปฏิบัติธรรมในวัด ซึ่งอันนั้นคือธรรมะขั้นสูง แต่ลุงแดงมาปฏิบัติธรรม ธรรมนี่ทอทหารสระอำหน้าที่ของการเกิดเป็นคนคือทำกายและทำใจของเราให้เป็นสุข ลุงแดงมาปฏิบัติธรรมที่นี่ทุกเช้าก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง หลังเกษียณทุกๆเช้าก็จะมาออกกำลังกายเดิน 19,000 ที่สวนสามสอแห่งนี้ทำให้กายเป็นสุข และภาคกลางคืนลุงแดงก็ไปปฏิบัติธรรมตามร้านดนตรีสด เพื่อไปฟังเพลง และก็กินอาหารด้วย กายก็เป็นสุขใจก็เป็นสุข ที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุข ที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรม วันนี้ลุงแดงจะพาทุกท่านเข้าไปชมความงามในสำนักปฏิบัติธรรมสวนสามสอของลุงแดง และจะนำข้อคิดภายในสวนสามสอมาฝากติดตามกันครับ ว่าข้อคิดสะกิดใจลุงแดงในสวนสามสอวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรครับ และนี่ก็คือภายในบริเวณสวนสามสอด้านหน้าศาลาพุทธพิทยาจารย์ ซึ่งบริเวณโดยรอบก็จะมีข้อคิดสะกิดใจสำหรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมภายในสวนสามสอแห่งนี้ ในช่วงของการส่งท้ายปีเก่า 2566 เพื่อจะรับความสุขในปี 2567 ที่กำลังจะมาถึง ลุงแดงขอนำข้อคิดสะกิดใจภายในสวนสามสอแห่งนี้ ซึ่งเป็นคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านให้ข้อคิดสะกิดใจลุงแดงว่าจำสิ่งที่ควรจำ ลืมสิ่งที่ควรลืม ทำสิ่งที่ควรทำ และเลิกสิ่งที่ควรเลิก มิฉะนั้นจะเป็นคนจมอยู่ในนรกตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นข้อคิดที่สะกิดใจลุงแดงมากๆ เพราะลุงแดงใช้ชีวิตแบบไม่เสียใจกับอดีต ไม่กังวลใจกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ลุงแดงจะอยู่กับปัจจุบัน ด้วยการละชั่วทำดีทำใจให้เบิกบานด้วยปัญญา สติมาปัญญาเกิด อย่าเสียเวลากับอดีตที่ยังไงก็แก้ไม่ได้ แต่จงใช้อดีตนั้นเป็นบทเรียนเพื่อจะได้ไม่ทำผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆ คนฉลาดจะเรียนรู้จากความผิดพลาด เพื่อไม่ให้ผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆ แต่คนโง่มักจะทำผิดพลาดเรื่องเดิมซ้ำๆ เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาในปี 2566 แล้วมาเริ่มอยู่กับปัจจุบัน ลืมสิ่งไม่ดีงาม แต่จดจำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แล้วทำปัจจุบันนี้ให้ดี ถ้าปัจจุบันนี้ดี อนาคตดีแน่นอน ไม่ต้องไปเสียเวลากังวลกับเรื่องที่ยังมาไม่ถึง เพราะถ้าเราทำปัจจุบันดี อนาคตดีแน่นอน ค้นหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา และทบทวนสิ่งที่ไม่ดี และเรียนรู้กับสิ่งนั้น เพื่อจะไม่ให้เกิดอีกในปี 2567 ขอให้ทุกท่านพบเจอสิ่งที่ดียิ่งขึ้นกว่าปี 2566 มีความสุข ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2567 และได้บุญกุศลจากการนำธรรมะข้อคิดสะกิดใจจากท่านพุทธทาส ณ สวนสามสอ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางด้วยกันทุกท่านทุกคนครับ พี่น้องชาวไทย
ลุงแดง ลุงแดงมาแล้ว ส่งเสียงเจิดแจ้วมาแล้วครับลุงแดง